อาจจะต้องรู้ background กันนิดนึงก่อนเนาะว่าพรุ่งนี้เราจะไปคุยกับเพื่อนเราเขาทำอาชีพอะไร หรือว่าเขากำลังอยู่ในจุดไหนของชีวิต เช่นกำลังจะแต่งงานเพิ่งแต่งงานเพิ่งมีลูกเพิ่งมีน้องถูกไหมคะหรือว่าเพิ่งเริ่มงานใหม่หรือเพิ่งเปิดกิจการส่วนตัว หรือว่ากำลังจะไปเรียนต่อเมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือมันก็จะมีคนเราแต่ละคนมันก็จะมีจุด timing ของชีวิตถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องรู้นิดนึงนะคะว่าเพื่อนเรากำลังอยู่ตรงจุดไหนนะคะข้อหนึ่งข้อสองเจก็อาจจะต้องเป็นเตรียมความพร้อมเรื่องตัวเอง <laughs> คือถ้าเราจะไปคุยกับเขาเรื่องธุรกิจหรือเรื่องโอกาสดีๆเราก็น่าจะแบบดูมีความสุขนิดนึงฉันจะไปคุยกับเธอเรื่องสุขภาพฉันอ้วนเยินถูกไหมคะอะไรอย่างนี้ก็คงไม่ใช่ก็คงต้องแต่งตัวให้มันเหมาะสมกับสถานที่ที่นัดเจอนะคะเสื้อผ้าหน้าผมเล็บเล็บอะไรให้สะอาดสะอ้านเนาะให้เขารู้สึกว่าเออเราเป็นตัวแทนของธุรกิจนะคะด้านความสวยความงามด้านสุขภาพแล้วเราก็ต้องมีความรู้สึกว่าเราจะเอาโอกาสเอาความหวังเอา option ดีๆให้กับชีวิตเขาเราก็น่าจะมีความรู้สึกว่าเราเองก็เป็นคนที่ภูมิใจแล้วก็กำลังมีชีวิตที่ happy มากจนอยากจะเผื่อแผ่เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่ไปถึงก็เล่าเรื่องชีวิตว่าฉันเศร้ายังไงฉันทุกข์ยังไงมาถึงก็ดราม่าไปเจอเพื่อนเขาก็คงอยากจะปลอบเรามากกว่าอยากจะทำธุรกิจกับเรานะคะใจว่าคงต้องต้องเตรียมในเรื่องของทัศนคติที่ดีนะคะเรื่อง attitude เรื่องการแต่งตัวแล้วก็ที่สำคัญเราก็ต้องรู้ว่าเพื่อนที่เราจะไปคุยเขาเป็นเป็นนักศึกษาเด็กกว่าเราเป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่กว่าเราเป็นอะไรยังไงใจคิดว่าเรื่องพวกนี้ก็ควรจะเตรียมตัวไปเพราะว่า เรื่องราวที่เราจะไปนำเสนอก็น่าจะแตกต่างกันไปตามอายุของผู้รับฟังแล้วก็ฐานะอาชีพการงานของผู้รับฟังก็น่าจะเป็นเรื่องราวที่นำเสนอต่างกันค่ะ ก็คนก็จะชอบคิดเนาะว่าถ้าวันนี้เราจะสปอนเซอร์ให้เก่งเราคงต้องเป็นคนพูดเยอะๆพูดเก่งๆอะไรอย่างนี้แต่สำหรับจอยเนี่ยคนละอย่างเลยคือจอยเป็นคนที่จะเป็นคนยิงคำถามก็จะถามว่าชีวิตเขาเป็นยังไงความฝันของเขาคืออะไรแล้วสิ่งที่เขาทำแล้วมีความสุขคุยกันไปเรื่อยๆถามเรื่องราวของเขาไปเรื่อยๆเราจะเริ่มรู้เริ่ม รู้ละว่าเออคนนี้เหมาะกับแอมเวย์ยังไง การที่เรา รับฟังและเข้าใจนะคะเราจะสามารถได้เรื่องราวที่มันตรงกับสิ่งที่เขา ชอบแล้วก็เป็นสิ่งที่เขาให้ความสำคัญมากที่สุดนะคะ สำหรับจอยการปิดสปอนเซอร์มันไม่ได้จบแค่การเซ็นใบสมัครแต่จอยว่าการปิดสปอนเซอร์คือการที่เขารู้สึกว่าเออเนี่ยเป็นธุรกิจที่ดีเฮ้ยนี่เป็นธุรกิจของเขาทีนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเขาอยากจะทำธุรกิจมันหมายถึงเขามีความเข้าใจ แอมเวย์ถึง ขั้นที่เขารู้สึกว่า เออว่ะมันไม่ใช่อย่างที่เขาคิดเฮ้ยมันดีกว่าที่เขาคิดเฮ้ยมัน มันคือสิ่งที่ฉันตามหามานะคะ ซึ่งความเข้าใจในระดับนี้จอยว่าบางทีมันต้องใช้เวลานะคะ แต่ถ้าเขาเข้ามาเพราะเขาเข้าใจการ sign up ของเขามันเต็มไปด้วยแบบ ใช่เลยอะไรเงี้ยจอยรู้สึกว่ามันก็จะเกิดการ start ธุรกิจที่ดีต่อไป เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในอนาคต แล้วก็ไม่เกิดความอึดอัดขัดข้องใจกันในระยะยาวเวลาเรานัดเจอกันอีกมันก็เป็นความรู้สึกที่มัน อยากเจอด้วยกันทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วิธีการเขาอัปเดตความรู้เพิ่มเติม หนึ่ง เข้าสู่เว็บไซต์ สอง กรอกรหัสนักธุรกิจ Amway สาม เลือกโปรไฟล์ จากนั้นเลือกคลิกที่รูปเพื่อเรียนรู้ หรือสามารถเข้าผ่านเว็บไซต์ Amway หนึ่ง เข้าสู่เว็บไซต์ Amway สอง กรอกรหัสนักธุรกิจ Amway สาม คลิกเลือกเมนูศูนย์การเรียนรู้ สี่ เลือกเมนูสตูดิโอ เอ บี โอ จากนั้นเลือกคลิกที่รูปเพื่อเรียนรู้ในหัวข้อต่างๆ ได้ตามที่ท่านต้องการ
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่จากเรา